โอ้โห ว่าวิ่งกับซุปตาดีกว่าเว้ย ฮะ ไปพี่หนึ่งไปแล้วนะไป
สงสารตากล้องมั่งนะคะไม่ทัน ฝนตกแล้วค่ะ
เวลา เที่ยง
ฝนตก
ฝนตกก็ต้องซ้อม วันนี้ปกติพี่เขาวิ่งลองรันกัน ก็ซ้อมประมาณ โล
ตกแล้วเร็ว เปียกเปียกเปียกระวังลื่น ระวังลื่นระวังลื่น พี่หน่องออกข้างนอกหน่อยระวังลื่น
เราก็ไม่ได้เปียกมากนะ เนี่ยแบบบรรยากาศกลางสายฝนมันดีจะได้ แล้ว มีสองสีสีนี้กับสีนั้น <laughs> แต่ว่าก็ต้องดูฟ้าฝนนิดนึงนะครับอย่างวันนี้ฟ้าไม่ร้องนะฝนมันเป็นเหมือนกับคล้ายๆเป็นเหมือนกับ น้ำมนต์พรมๆอะไรอย่างเงี้ย มันถ้าเป็นฝนแบบเนี้ยสนุกแล้วก็ไม่มีเสียงฟ้าร้องก็ค่อนข้างปลอดภัยจาก อันตรายจากธรรมชาตินะ ก็ เสื้อกันฝน Dlogger เปี้ยกับอับดุล ได้เอาลองมาใช้หลายครั้งแล้ว ดีมากแล้วก็ช่วยผ่อนแรงไม่ทำให้เจ้าของเนี่ยต้องมานั่งเช็ดขนเป่าขนหมาเสียเวลานะครับก็จุดที่ดีก็คือมีหมวกแล้วตัวผ้าเองก็กันฝนกันน้ำได้ 100% เป็นผ้าสองชั้นนะกันน้ำได้ 100% เนี่ยเห็นไหมข้างในเนี่ยแห้งสนิทเลย แล้วก็เราก็แค่เช็ด ช่วงหลังกับหางแล้วก็ขาแค่นั้นเช็ดหน้านิดหน่อย ใช่แล้วก็มันเป็นตีนตุ๊กแกรัด ดึงจิ๊ดจัดจิ๊ดจัดอย่างเงี้ยมันดี ก็คือขยายเข้าขยายออกได้ ก็วันนี้ ฝนตกเราก็ยังวิ่งได้สนุกเหมือนเดิม แล้วเราก็ชอบด้วยว่า ไม่ต้องมีคนบ่นว่ากลับบ้านได้แล้ว <laughs> ฝนตกเนี่ยเลิกไปเลย อ่ะ วันนี้ก็ มาแนะนำไหนๆก็ฝนตกแล้วเราก็เลยเอาเสื้อกันฝนยี่ห้อ Dlogger ก็เป็นของคนไทยด้วยนะฮะก็สนับสนุนกันเขาน้องเขาตั้งใจทำการตัดเย็บอะไรเนี่ย ที่เราใช้ดูฝีเย็บดูอะไรดูการออกแบบ ลวดลายแล้วก็การวางโครงสร้างของ หมวกแล้วก็ลำตัวเสื้อเนี่ยที่ใช้สำหรับหมาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะตั้งใจแล้วก็รู้จริงว่า มันต้องเอาไปใช้ได้กับหมาจริงๆอะไรเงี้ยไม่ใช่ทำแบบเท่ๆสวยๆแล้วก็เอาไปใช้งานไม่ได้ ไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับมันใช้งานได้จริงแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลย เดี๋ยว ถ้ายังไงก็เดี๋ยวแปะเพจของน้องเขาไว้ ใกล้ๆนะครับคลิปนี้ยาวหน่อยนะเพราะว่าเรา walking hiking อะไรนะ talking run long run <laughs> เราไม่ได้วิ่ง ยาวๆนะ
ลองรันที่ลงกันเลยนะ
walking all day run โอ้ run นิดๆหน่อยนะ run ไม่เยอะเดินเยอะ
พูดเยอะ
อ๋ออู้เยอะ ดูหน้าเปี้ยดิ เห็นไหม โอ้มันมีความสุขเนี่ยโอ้พ่อมันฟินมากเลยนะฮะเนี่ยผมอะ ซอยขายิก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 เลย พี่ดุลก็มีความสุขนะฮะ รอบขากำลังมาฝนก็ตกเราไม่หยุด เรายังวิ่งต่อได้ด้วยเรามีเสื้อฝน Dlogger อันนี้ออกแนวเดทหน่อยนะ Dlogger Dlogger เดี๋ยวจะให้ดู เสื้อนะนี่เสื้อเปียกมากเลย เสื้อเปียกมากเลยเนี่ยเปียกมากเลยอ่ะเห็นไหมเนี่ย แต่ด้านในนี่แห้งสนิท แห้งสนิทเห็นไหม ให้ดูเสื้อ เดี๋ยวมันถอดง่ายนิดเดียวนะ เนี่ยก็คือดึงตรงนี้ ดึงเอสมันมีเป็นตุ๊กแกอยู่ตรงนี้ ครับ แล้วก็ พี่ลุนจะถอดให้น้องเหรอ แล้วก็ที่หน้าอก เดี๋ยวมัน เป็นไงมั่งโอ้ มันอากาศดีมากเลยครับพ่อ นี่ดึงแจ๊ะ แล้วก็ยกออกมาได้เลย แห้งสนิท เป็นไงก็มีจุดที่เปียก นิดเดียวก็คือ ตรงหน้า กับก้นเพราะว่าเสื้อมันไปไม่ถึง แล้วก็น้ำที่หยดลงจากหมวก <laughs> วันนี้ตก เยอะมากเลยดูนี่ตามมือนี่เปียกหมดเลยก็เช็ดตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ขาเท่านั้นเองเสื้อช่วยได้เยอะ นี่ดูความเปียกของเสื้อ น้ำ แล้วก็ เห็นไหมตัวไม่มีเปียกเลย อันนี้ก็คือเป็นไอน้ำมันจะมีไอน้ำหน่อยเพราะว่ามันมีความร้อนนะ แต่มันก็ทำให้เช็ดง่ายขึ้น นี่ก็เหมือนเดิมดึงออกที่หน้าอก แล้วก็ตรงนี้ ปกติต้องใช้สองมือ แล้วก็ถอดออกมาปุ๊บมันก็แห้งเลยแล้วก็เช็ด มันช่วยประหยัดเวลา ในการ ทำความสะอาดด้วยนะแล้วก็หมาพอหมาไม่เปียก มันก็ไม่เป็นภาระเพราะตัวเราอะเปียกอยู่แล้วถ้าวิ่งกลางฝนเราก็เช็ดตัวให้หมาแค่นิดเดียวเอง หมาก็สบายตัวแล้วก็ไม่เย็นมันก็จะมีเป็น เรื่องปกติที่ ใต้เสื้อเวลาหมาวิ่ง มันจะมีอุณหภูมิมีความร้อนเกิดขึ้นนะมันก็จะมีไอน้ำนิดหน่อยแต่ว่ามันจะไม่เปียกเหมือนกับโดนน้ำฝนมันจะไม่เปียกชุ่มแล้วแค่เอาผ้าเช็ดธรรมดา มันก็ง่ายเลย ก็เป็น เสื้อกันฝนที่ เพิ่งเจอครั้งแรกนะว่าคนไทยทำเป็นยี่ห้อ Dlogger Dlogger อ๋อ Dlogger มีผ้าพันคอด้วยมีผ้าบัฟด้วยเปล่ายิ่งน่าทำหมวกแก๊ปใส่ให้กับ เจ้าของด้วยนะจะได้ <laughs> เป็นทีมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยก็ชื่นชมนะครับคนไทย ทำงาน มีคุณภาพแล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยคุ้มค่าแล้วก็เป็นงานไอเดีย ผมชอบงานไอเดียและงานออกแบบของคุณมากเลยนะครับหวังว่า Dlogger จะมี ผลิตภัณฑ์เสื้อกันฝนหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆสำหรับหมาที่ใช้ support ในการวิ่งเนี่ยออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเรา มีไอเดียอะไรที่ความต้องการอะไรที่เกิดจากการพาหมาวิ่งหรือว่าในการวิ่งของหมาในระยะไกลๆที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์เสริมเนี่ยเดี๋ยวเราจะแจ้ง Dlogger ไปให้ออกแบบแล้วก็ทำออกมาขายนะครับแล้วก็จะเป็น ลูกค้า FC ของ Dlogger ครับผมขอบคุณมากครับ ตัวสายจูงเนี่ยโผล่ออกมาได้แล้วก็มีฝาคลุมอันนี้คือยี่ห้อเขานะยี่ห้ออะไรอ่ะ เนี่ย เวอร์ฟินมากเลยเราก็วิ่งกลางฝนได้ สบายๆอ่ะวิ่งแต่ทีนี้ <coughs> ไม่ใช่ว่าวิ่งอย่างเดียวถ้าอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยหมาจะออกมาฉี่มาเออเนี่ยก็ไม่ต้องอั้นฉี่อั้นเออนะ ก็ใส่เสื้อฝนแล้วก็ออกมาถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ต้องไปตามกลางร่มให้หมามันลำบากลำบาก <laughs> ทีนี้ก็สบาย เราก็แค่เช็ด ตรงจุดที่เปียกก็จะมีช่วงก้นนิดเดียวกับหางแล้วก็ขาแล้วก็ตรงหน้านิดหน่อย ทีนี้เราก็วิ่งต่อได้ กลางฝนนะ